สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับความแตกต่างของ rk61 คีย์บอร์ดยอดนิยมของคนที่อยากเข้าวงการ Mechanical Keyboard นะครับ ว่าเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยไปดูได้เลยครับ โดยในวันนี้ผมก็มีตัวอย่างมาให้ดู สอง รูปแบบกันนะครับ นั่นก็คือแบบแรก rk61 เวอร์ชันใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่มาพร้อมกับกล่องรูปแบบใหม่สีส้มดำนั่นเอง และ rk61 รุ่นของปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ที่เป็นกล่องกระดาษนั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูได้เลยครับ เริ่มจาก rk61 เวอร์ชันเก่าก่อนนะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ทำให้ผมเนี่ยต้องไปซื้อตามร้านค้าที่หิ้วมาจากประเทศจีนนั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยแบรนด์ Royal Cruise นะครับ หรือว่าแบรนด์เจ้าของ rk61 เนี่ยยังไม่ได้มีงบมากมาย แล้วก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายในวงการคีย์บอร์ดขนาดนี้นะครับ ทำให้ตัว packaging เนี่ยเป็น packaging ที่เป็นกระดาษลังธรรมดาครับ ไม่ได้มีการสกรีนอะไรที่สวยงาม หรือว่าบอกรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นกระดาษลังธรรมดาเลยและภายในเนี่ยก็บรรจุไปด้วยคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ส่วนตัว rk61 รุ่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันที่มีขายในประเทศไทย และก็มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ ทำให้ตัวกล่องเนี่ยมีสติกเกอร์ที่เป็นภาษาไทยติดอยู่ด้วย โดยผมได้ซื้อจากร้าน Gaming Planet นะครับ ซึ่งเป็นร้านของคนไทยนั่นเอง โดยตัวกล่องเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยม และทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีทุนในการทำกล่องหรือว่าทำผลิตภัณฑ์ออกมาเพิ่มมากขึ้นครับ ทำให้กล่องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีเลย ตัวกล่องเนี่ยใช้เป็นกล่องกระดาษครับ แต่ว่ามีการพิมพ์สีทั้งตัวเลยนะครับ เป็นสีส้มแล้วก็สีดำ มีการสกรีนรายละเอียดแล้วก็ชื่อยี่ห้ออย่างชัดเจนครับ โดยความแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่าง rk61 เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับ จะมีให้เห็นไม่กี่อย่างเท่านั้นครับ ถ้ามองเผินๆจากภายนอกแล้วเนี่ย ก็แทบจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แตกต่างกันตรงที่โหมดของการเชื่อมต่อที่เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีให้เลือกมากกว่า และก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับ ที่เวอร์ชันใหม่เนี่ยแบตอึดมากกว่านั่นเอง โดยจากในวิดีโอนะครับ เราจะเห็นว่าตัวสีขาวเนี่ยคือ rk61 เวอร์ชันใหม่นะครับ ตรงช่องรูเสียบสายชาร์จเนี่ยจะอยู่บริเวณทางด้านซ้ายบนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าถ้าดูง่ายๆก็คืออยู่ตรงบริเวณมุมของตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง เมื่อพลิกลงมาด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับมีโหมดการเชื่อมต่อที่มากกว่าตัวเก่า นั่นก็คือมีถึงสามรูปแบบด้วยกัน ได้แก่โหมดที่ใช้สายธรรมดา โหมดบลูทูธ และก็โหมด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ โดยสังเกตง่ายๆเนี่ยก็คือดูจากด้านล่างครับ ที่จะมีสวิตช์ถึง สอง อันด้วยกัน อันแรกเนี่ยใช้สำหรับการเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็อันที่อยู่ทางมุมทางขวามาเนี่ยนั่นก็คือสวิตช์ที่เอาไว้ปรับโหมดระหว่างบลูทูธกับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ โดยเวอร์ชันใหม่นะครับก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า Dual Mode ครับ Dual Mode เนี่ยก็คือจะเหมือนเวอร์ชันเก่าตรงที่มีแค่โหมดเสียบสายแล้วก็โหมดบลูทูธเท่านั้นไม่มี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับผม ส่วนอันต่อมานะครับ เคสสีดำอันนี้ก็คือ rk61 เวอร์ชันเก่านะครับ จะสังเกตได้ว่าทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขนาดรวมไปถึงรูปร่างหน้าตาเนี่ย แต่สังเกตว่าด้านหลังนะครับ ตัวช่องเสียบสายเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนั่นเอง ไม่เหมือนกับเวอร์ชันใหม่ที่อยู่ทางด้านมุมนั่นเองครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะคล้ายกันมากๆเลยครับ ต่างกันตรงที่เวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีแค่เวอร์ชันบลูทูธกับเวอร์ชันใช้สายอย่างเดียวนะครับ ทำให้สวิตช์ด้านหลังเนี่ยมีแค่ปุ่มเปิดปิดธรรมดาครับ ไม่ได้มีเปิด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะแตกต่างกันเท่านี้ครับผม ถ้ามองจากภายนอกครับ ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันภายในเนี่ย โดยรวมแล้วแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับ ในเรื่องของขนาดของเพลทหรือว่าน้ำหนักนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันจริงๆเนี่ยนั่นก็คือขนาดของแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในของแต่ละตัวครับ โดยตัวใหม่เนี่ยมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ผมก็บอกไม่ได้นะครับว่ามันมีขนาดมากกว่ากี่มิลลิแอมป์ แต่เท่าที่ผมเคยแกะออกมาดูเนี่ย ตัวใหม่เนี่ยมีขนาดที่ยาวกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั่นเองและอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันอีกเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะไม่มีเวอร์ชันที่เป็น Hot Swap นะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นบัตรกรีมาแล้วแน่นอนครับ แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนะครับ ก็คือแบบสวิตช์สามารถถอดได้หรือว่า Hot Swap นั่นเอง กับแบบบัตรกรีนั่นเอง ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปอีกเช่นกันครับ และนี่ก็คือความแตกต่างของ rk61 เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ที่สามารถดูได้ง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีกระแสข่าวที่อยู่ใน TikTok นะครับ ที่คนบอกว่า rk61 ที่กล่องเป็นกระดาษเนี่ยคือของปลอม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าก็คงไม่ได้มีของปลอมออกมาหรอกครับ แต่ว่าหลายๆคนที่เห็นออกมาเป็นกล่องหลายรูปแบบไม่เหมือนกันเนี่ย เป็นเพราะว่ามันแล้วแต่ล็อตผลิตครับ รวมไปถึงแล้วแต่ปีที่มันออกมาอีกด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยกล่องก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปซื้อ rk61 เนี่ยที่ได้กล่องกระดาษนะครับ ถ้ากล่องออกมาเนี่ยเป็นแบบในคลิปของผมเนี่ยก็มั่นใจได้ครับว่าเป็นของแท้ แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายเนี่ยตอนซื้อก็ระมัดระวังนะครับ ดูราคารวมถึงสินค้าที่ไว้ใจได้นะครับผม วันนี้ก็มาบอกข้อแตกต่างหรือว่ามาเปรียบเทียบให้ดูเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ